ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร ในช่วงวันที่ 17 ตุลาคมไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนะเรามาเช็คดวงชะตาการสั้นๆเนื่องจาก 17 ราหูย้าย 18 อาทิตย์ย้ายนะครับมีดาวคู่มิตรใหญ่เล็งกันนะครับดาวราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่าน นะครับ เป็นดาวเงินแยกออกจากดาวพฤหัสซึ่งดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูกันนะครับพอดาว ราหูแยกออกจากดาวพฤหัสมาอยู่จุดสหัชชะนะฮะอยู่ในเรือนคู่ศัตรู นะแล้วก็ไป18เดือนนะครับอีก18เดือนข้างหน้าก็คือพฤษภา68นะครับราหูจะยกเป็นเกษตราธิบดีในรอบ18ปีด้วยนะครับ นะก็คือต้องบอกว่า เอาง่ายๆก็คือว่าราหูยกเป็นเกษตราธิบดีช่วงนั้นคุณจะร่ำรวยรวยแน่นอนในช่วงนั้นรวยแน่นอนเพราะพระเสาร์อยู่ในเรือนการเงินรอแล้วนะฮะเพราะนั้นนับจากนี้ไปอีกปีครึ่งที่ราหูอยู่ราศีมีนอยู่จุดสหัชชะบางคนจะเริ่มมีรายได้หลายทางนะ จะเริ่มมีรายได้หลายทางไม่ได้มีช่องทางเดียวบางคนมีหุ้นส่วนทางการงานมี connection ชี้ช่องนำพาไปสู่เงิน ได้ connection นำพาไปสู่เงิน นะฮะแล้วก็ นับจากนี้ไป18เดือนแล้วก็พฤษภา68ไปเนี่ย18เดือนเนี่ยราหูยกเป็นเกษตราธิบดีเรือนการเงินเนี่ยต้องบอกว่า บางคนเนี่ย จากยากจนจากไม่มีเงินก็จะร่ำรวยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องไปสนใจเอาง่ายๆนับจากนี้ไป18เดือนช่วงราหูมาอยู่จุดนี้เป็นจุดสหัชชะ นะท่านใดทำงานด้านสื่อสารติดต่อการขายนายหน้าตัวกลางตัวแทน นะติดต่องานทุกประเภทนะฮะเกิดความสำเร็จ นะจะมีรายได้มากกว่า1ช่องนะฮะบางคนเนี่ยจากพนักงานประจำเป็นเจ้าของกิจการหรือมีกิจการของตนได้18เดือนนี้นะครับต้องไปสร้างผลักดันโอกาสนะฮะนะในมุมดาวเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าใครที่ยังไม่รวยเนี่ยนะฮะก็จะรวยแน่นอนนะฮะ นี่แหละภายใน38เดือนเนี่ยนะฮะ นับไปนะ18เดือนช็อตหนึ่งแล้วก็อีก18เดือนราหูเป็นเกษตราธิบดีอีกช็อตหนึ่งนะฮะ ก็ช่วงนั้นการเงินก็จะมั่นคงก้าวหน้ามีโอกาสดีๆทางการเงินก็ต้องต่อสู้กันไปนะครับ แล้วดวงบอกว่านับจากนี้ไป18เดือนจะมีเพื่อนมีญาติมีคนใกล้ตัวมาขอหยิบยืมเงินมีเรื่องให้เสียเงินไปกับคนใกล้ตัวนะมีเรื่องวุ่นวายทางการเงินนะกับคนใกล้ตัว ฉะนั้นก็ในช่วงนี้ก็อย่าไปให้ใครยืมเงินก็แล้วกันหรือว่าจะไปหนึ่งว่า จะมีผลประโยชน์ทางการเงินร่วมกับคนใกล้ตัวนะครับเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับ แล้วก็ราหูมาอยู่จุดใดก็ทำลายเรือนนั้นแต่มันเป็นเงินนะฮะมาอยู่จุดสหัชชะเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสเจอเครือข่าย เจอญาติเจอ connection เจอคนสนิทสนมมาชี้ช่องนำพาไปเห็นช่องทางใหม่ๆอยู่ดีๆทำงานไปหรืออยู่ดีๆมีบังเอิญไปสัมมนาหรือไปทำอะไรต่างๆนะในชีวิตประจำวันแล้วไปเจอใครบางคนแล้วเขาชี้ช่องนำพาโอกาสต่างๆทางการเงินมาให้เราอันนี้ก็เป็นข้อดีตรงนี้นะฮะอันนี้ก็ เก็บไว้เป็นทริคนะฮะในการดำเนินชีวิตแต่ราหูอยู่จุดสหัชชะมันก็มีข้อร้ายเหมือนกันก็คือว่าเราจะทายเพราะดาวผสมกับ เรือนตรงนี้เข้าไปเนี่ย ปัญหาเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงก็อาจจะเกิดขึ้นบ้างแต่เป็นที่น่าแปลกจะมีคนรู้จักคุณกว้างขึ้นนะในข้อดีกว้างขึ้นมากขึ้น แต่คุณจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน นะบางคนที่จะต้อง ไม่ชอบคุณนะฮะคือคุณคือราหูมันคือแบบของปลอมมันคือตัวอิจฉามันเข้าเรือนศาสตร์ช้ามันแปลว่าจะมีปัญหากับญาติกับเพื่อนร่วมงานนะคนใกล้ตัวที่เคยสนิทสนมเชื้อมีเรื่องวุ่นวายบ้างนะฮะมีญาติเจ็บป่วยบ้างอะไรแบบนี้ ข้อดีคือราหูยกออกจากจุดนี้นะครับนะก็แต่ว่าผมจะมีช่วงนี้ใกล้จะรวยแล้วนะราศีมังกรเนี่ยนะฮะที่ราหูมาตรงนี้ใกล้จะเข้าเป็นเกษตราธิบดีเป็นเงินที่เด่นในรอบหลายปีเลยนะครับ นะก็ต้องบอกว่าเป็นรอบของคุณแล้วล่ะนะภายใน36เดือนเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยเรามาดูใกล้ๆราหูย้ายไปเนี่ยมันแยกออกจากดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่เรือนพันธุ ใครที่เคยเสียอะไรบางอย่างไปนะฮะจะได้กลับคืนมา ก่อนเมษาปีหน้า จะแปลอย่างหนึ่งว่าบางคนได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ได้ยวดยานพาหนะได้หลักทรัพย์ได้ร้านได้สำนักงานได้ที่อยู่ใหม่ก็ได้ แล้วใครที่เคยวุ่นวายเกี่ยวกับบ้านรถหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์หรือจุกจิกเกี่ยวกับบ้านรถหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ร้านสำนักงานหรือสิ่งปลูกสร้างหรือวุ่นวายเกี่ยวกับคนในครอบครัว มาก่อนนะฮะก็มีมุมที่ดีขึ้นมาบ้างนะเพราะว่าดาวราหูย้ายออกจุดพันธุมีดาวสุภเคราะห์ดวงเดียวเคลื่อนในจุดพันธุจะเกิดความโชคดีเกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ อะไรแบบนี้คนในครอบครัว ในช่วงวันที่18นะดาวอาทิตย์เข้าสู่จุดกัมมะเป็นเกษตรสลับเรือนนะเป็นอนุเกษตรนะฮะกับ พระศุกร์นะฮะจะมีโอกาสได้จับงานใหญ่โครงการใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ มันจะแปลว่าจะได้เครดิตในวงการในวงงานในสายงานในสายอาชีพ จะได้รับความน่าเชื่อถือรับความไว้วางใจนะฮะจากผู้อื่นทางการงานนะฮะช่วงนี้งานจะถูกไว้วางใจและมีความน่าเชื่อถือมากเป็นพิเศษ นะฮะ บางท่านจะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากงานจะแปลว่าในช่วงนี้ ใครที่รอย้ายสำนักงานหรือเปลี่ยนที่นั่งทำงานเปลี่ยนออฟฟิศ นะจะดีอย่างน้อยก็เปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนแผนงานนะเปลี่ยนวิธีการทำงานแบบนี้ดีนะฮะ การงานอ่ะวิธีการทำงานมีการเปลี่ยนแปลงไป ถ้าไม่ได้เปลี่ยนมันจะแปลว่า งานบางตัวจะมีเรื่องให้เบื่อหน่ายเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งมีงานซ้ำซากให้ได้ทำนะฮะมีงานน่าเบื่อให้ได้ทำ หรืองานบางตัวจะผิดพลาด ดาวอริอยู่เรือนการงานแปลว่าในช่วงนี้ ถ้าใครมีบริวารเนี่ยให้เครดิตบริวาร ให้มากเขาจะพร้อมที่จะช่วยเหลือเรื่องงานแต่ ไอ้ข้อร้ายก็คือมันจะแปลว่าจะมีคนมาจ้องจับผิดมาก้าวก่ายในชีวิตทางการงานของคุณนะฮะมันจะแปลว่าคุณจะได้บุกเบิกบางสิ่งที่ยังไม่ค่อยถนัดมากนักนะฮะเกิดขึ้นได้ด้วย หรือว่าคุณไปทำอะไรบางอย่างทางการงานไว้นะคุณไปทำงานร่วมกับใครอ่ะ แล้วบางทีคุณไม่รู้ตัวเขามองคุณไม่ดีตรงเนี้ยนะครับไปดูนะครับ แล้วก็ท่านใดจับงานต่างประเทศจับงานด้านการสอนจับงานด้าน วิศวกรรมวิศวกรนะฮะร้านตัดผมนะฮะ หรืองานด้านโลหะทุกประเภทงานด้านไอทีทุกประเภทงานระบบราชการทุกประเภทอยู่ในกลุ่มนี้งานสื่อสารทุกประเภทบัญชีทุกประเภทมีมุมที่ดีนะในช่วงนี้ อีกมุมหนึ่งเนี่ยนะพฤหัสก็เล็งไปเรือนการงานไปจนถึงเมษาปีหน้านู่นนะช่วงนี้ท่านใดรอความก้าวหน้านะวาสนาจะดั่งเท้าพญา นะหมายถึงว่าจะมีความก้าวหน้ามีสิ่งที่ดีเข้ามาก่อนเมษาปีหน้านะเรื่องงานนะครับแต่มาดูใกล้ๆกันเนี่ย นะในช่วงนี้ถ้าเปลี่ยนงานได้นะเปลี่ยนวิธีการทำงานก็เปลี่ยนได้ก็ดีนะแต่ว่า จะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ ว่าดาวศุกร์ก็อยู่จุดมรณะด้วยเล็งกับพระเสาร์ บางคนมีเรื่องอึดอัดใจเกี่ยวข้องกับความรักหรือเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารด้วยบ้างเพราะว่าดาวบริวารอยู่จุดมรณะเล็งกับพระเสาร์ นะครับเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับ บางคนทะเลาะกับลูกค้าแต่ว่าค้าขายกับชาวต่างชาติต่างภาษาหรือคนต่างประเทศดีในช่วงนี้ได้ลูกค้าต่างประเทศดี นะครับก็หลักๆเนี่ยดวงคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ผมทายรวมๆต้องหาโหรหานักโหราศาสตร์เขาจะเช็คดวงชะตาเฉพาะดวงคุณน่ะจากวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากเขามีวิธีดูต้องหาคนศึกษาจริงจังเช็คดวงอันนี้ผมทายรวมๆผมเลยจะแนะนำเครื่องรางในการเสริมดวงชะตาเครื่องรางเนี่ยมันมีหลายสายหลายศาสตร์หลายศิลป์นะครับแต่เครื่องรางนี้เนี่ยนะฮะเป็นเครื่องรางสายพุทธคุณเป็นพุทธศาสตร์นะครับเกี่ยวโยงกับ การบำเพ็ญเพียรภาวนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของพระโพธิสัตว์ก่อนตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ในมือของผมเนี่ยนี่คือรูปหล่อนี่เป็นเรียกว่าสัตตหงส์นะฮะเป็นสัตตหงส์ นะฮะ เป็นเครื่องรางโบราณนะฮะคำว่าสัตตะเนี่ย แปลว่า7นะฮะ คือพระชาติพระโพธิสัตว์ทั้ง7พระชาติก่อนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะ ส่วนหงส์ก็คือสัตว์ปีกชั้นสูงนะฮะซึ่งมีขนเป็นทองคำนะฮะมีบริวารมาก นะครับ มี บินเร็วนะฮะมีความเร็วเป็นที่หนึ่งนะครับไม่มีสัตว์ปีกใดบินเร็วเท่าหงส์แล้วนะครับแล้วก็ ชีวิตเนี่ย หงส์เนี่ยเป็นสัตว์ผู้นำของสัตว์ปีกทั้งหลายนะฮะเพราะนั้นแล้วมีความเชื่อว่าผู้ใดบูชาสัตหงส์เนี่ยมันเป็นการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ก่อนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอานิสงส์แรงเป็นเครื่องรางโบราณนะปลุกเสกตามตำราโบราณตามหลักพุทธศาสตร์โหราศาสตร์และเทวศาสตร์ นะฮะนี่เป็นเครื่องรางโบราณชั้นสูงนะครับนะก็ คุณจะเสริมในด้านของบริวารนะฮะ จะเสริมในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยม นะคือหงส์เนี่ยในบางชาติเนี่ยนะฮะในบางพระชาติเนี่ยก็จะมีบริวารเยอะ แล้วก็เป็นผู้นำของสัตว์ทั้งหลายท่านใดที่เป็นผู้บริหารผู้อำนวยการนะเป็นเจ้าของกิจการอย่างเงี้ยมีลูกน้องมีบริวารก็เหมาะบูชาหงส์ นะ ท่านใดที่ค้าขายก็เหมาะบูชาหงส์นะฮะก็จะทำให้มีทรัพย์สินเงินทองค้าขายดีเห็นกำไรเข้าหาผู้ใหญ่ดีนะทำงานประจำถ้าจะเข้าหาผู้ใหญ่ก็ดีมีคนอุปถัมภ์ชีวิตก้าวหน้ารวดเร็วดั่งหงส์นะครับ นะก็นี่คือ สัตตหงส์นะฮะเครื่องรางชั้นสูงท่านใดอยากจะได้นะฮะเอาไปห้อยคอก็ได้นะเอาไปอัดกรอบนะฮะนี่เป็นทองเหลือง นะเอาไปอัดกรอบนะครับ นะแข็งแรงคงทนนะฮะแล้วก็หรือว่าเอาไปไว้อัดกรอบแล้วไว้ติดหน้ารถได้หรือห้อยคอได้นะครับนะสวยนะอันนี้มีเพียง 99 องค์เท่านั้นหมดแล้วหมดเลย นะฮะมีวิธีบูชาให้นะบทสวดสั้นๆเพียงแค่หนึ่งบรรทัดไม่ต้องปฏิบัติอะไรมากเพียงระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และ การบำเพ็ญเพียรภาวนาของพระพุทธองค์ก่อนตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าความเชื่อนะ ของการบูชาก็อานิสงส์แรงมากนะครับนะน่าบูชามากนะฮะนี่คือสัตตหงส์นะฮะ เอาไว้เสริมดวงชะตานะดีกว่าไม่มีอะไรยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับนะวันนี้ท่านใดอยากได้นะลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok นะครับ วันนี้สวัสดีครับ